สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอ้อยอีกแล้วนะคะเด็กๆ ในการเรียนรู้นี้นะคะ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าร้อยละอยู่นะคะเด็กๆ ซึ่งเป็น อี พี ที่ ห้าขีดสิบ นะคะ เรื่องที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้นั่นก็คือ ความหมายของทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน และเท่าทุนค่ะเด็กๆจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ วันนี้คุณครูน้ำอ้อยนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังนะคะ เพราะเราจะได้รู้ความหมายของทุน ราคาขาย กำไรขาดทุนและเท่าทุนนะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะค่ะเด็กๆก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ เด็กๆคุณครูขออนุญาตทบทวนความรู้เรื่องร้อยละของจำนวนนับก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณครูได้สอนไว้นะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ ตัวอย่างนะคะ ร้อยละสามสิบของเก้าสิบกิโลกรัมคิดเป็นเท่าไหร่นะคะ เด็กๆ วิธีทำค่ะ ร้อยละสามสิบของเก้าสิบกิโลกรัมนะคะ คิดเป็นนะคะ เราก็จะได้สามสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณกับเก้าสิบนะคะ คำว่าของนะคะ ตรงนี้เราจะใช้แทนด้วยสัญลักษณ์คือเครื่องหมายคูณนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ ตัดทอนตัวเลขค่ะ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยตัดทอนด้วยหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวตัดทอนข้างบนนะคะ เราก็จะเหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษสามส่วนด้วยหนึ่งคูณกับเก้านะคะ ส่วนด้วยหนึ่งเราไม่เอามาคิดนะคะเราก็จะเหลือสามคูณกับเก้าค่ะเด็กๆ สามคูณกับเก้าได้เท่าไหร่ สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะเด็กๆ ก็จะได้ยี่สิบกิโลกรัมนะคะเด็กๆ ตอบค่ะ ดังนั้นร้อยละสามสิบของเก้าสิบกิโลกรัม คิดเป็นยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนั่นเองค่ะเด็กๆ ตอบค่ะ ยี่สิบเจ็ดกิโลกรัมนะคะค่ะเด็กๆเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องความหมายของทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน และเท่าทุนกันนะคะ โดยนะคะวันนี้นะคะเด็กๆ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปช้อปปิ้งนะคะ ในร้านขายของเล่นของเด็กนะคะ เราจะไปซื้ออะไร จะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรนั้นนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาพิจารณาความหมายของทุน ราคาขายกำไรขาดทุนและเท่าทุนกันนะคะเด็กๆ ทุนคือราคาสินค้าที่ซื้อมา อาจเรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึง ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าและบริการนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ราคาขายคือ ราคาสินค้าที่ขายไปนั่นเองนะคะ ถ้าราคาขายมากกว่าทุนการขาย จะได้กำไรนะคะ ซึ่งกำไรหาได้จากอะไรคะ จากราคาขายลบต้นทุนนั่นเองนะคะเด็กๆ ใครที่เคยขายสินค้าหรือช่วยพ่อแม่ขายสินค้าหนูจะรู้เรื่องทุนและกำไรเป็นอย่างดีนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าราคาขายน้อยกว่าทุน การขายจะขาดทุนนั่นเองนะคะเด็กๆ ซึ่งขาดทุนหาได้จากทุนลบกับราคาขายนะคะเด็กๆ และสุดท้ายค่ะ ถ้าราคาขายเท่ากับทุน เราจะเรียกว่าอยู่เอ่อเท่าทุนนั่นเองนะคะเด็กๆ อันนี้คือความหมายนะคะ ให้เด็กๆพิจารณาความหมายของทุนราคาขายนะคะ ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ เราจะไปช้อปปิ้งหรือไปซื้อสินค้านะคะ ในร้านขายของเล่นกับต้นกล้านะคะ มาดูสิคะเด็กๆว่าต้นกล้าเขาเนี่ยจะซื้อของเล่นชนิดไหนนะคะ อันนี้เราไปแล้วนะ ไปที่ร้านขายสินค้าแล้วนะคะเด็กๆ อ๋อ สินค้าที่ต้นกล้าเลือกซื้อนั่นก็คือรถของเล่นนะคะ รถของเล่นนะคะ ทุนของร้านค้าอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ร้านค้าขายไปในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตทุนค่ะ กับการขายไปนะคะ เด็กๆคิดว่าราคาเป็นยังไงกันคะเด็กๆ เพิ่มขึ้นหรือลดลง ถูกต้องค่ะ เพิ่มขึ้น ยอดเงินของการขายไปเพิ่มขึ้นแสดงว่าร้านค้าขายของเล่นให้ต้นกล้าเนี่ย ร้านค้าได้กำไรหรือไม่ ถูกต้องค่ะ ได้กำไรแน่นอนนะคะ การขาย ขายรถของเล่นในราคาที่มากกว่าทุน หรือน้อยกว่าทุน ตอบค่ะเด็กๆ มากกว่าทุนนะคะ ซึ่งเราจะได้นะคะ ขายได้ในราคาที่มากกว่าทุน นั่นก็คือเอา ราคาขายลบทุนใช่ไหมคะเด็กๆ ก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบ เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หนึ่งร้อยสิบ บาทนั่นเองนะคะ แสดงว่าขายรถของเล่นได้กำไร หนึ่งร้อยสิบบาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆเรามาดูกันซิว่าแก้วตานะคะเขาจะซื้ออะไรนะคะแล้วร้านค้าจะได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ ค่ะตอนนี้เรายังอยู่ที่ร้านขายของเล่นเด็กๆนะคะแก้วตานะคะเขาอยากจะซื้อตุ๊กตาหมีนะคะ ร้านค้านะคะ ทุนของตุ๊กตาหมีตัวนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่เขาขายให้กับแก้วตาในราคาสี่ร้อยบาท เด็กๆคิดว่า ขายตุ๊กตาหมีได้ราคาที่มากกว่าทุนหรือน้อยกว่าทุนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะได้ในราคาที่น้อยกว่าทุนใช่ไหมคะนั่นก็คือสี่ร้อยบาทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจะมาหาว่าร้านค้าขายขาดทุนเท่าไหร่นะคะเด็กๆขายในราคาที่น้อยกว่าทุนนั่นก็คือเอา ราคาทุนลบ ราคาขายนะคะเด็กๆเราก็จะได้สี่ร้อยห้าสิบลบกับ สี่ร้อยนะคะ ซึ่งผลลบก็จะได้เท่ากับห้าสิบบาทนั่นเองนะคะ แสดงว่าขายตุ๊กตาหมีขาดทุนไปห้าสิบบาทนะคะ ยังไม่จบนะคะเด็กๆต่อไปนะคะเราจะมาตรวจสอบสินค้านะคะ อยู่ที่ร้านขายของเล่นเหมือนเดิมนะคะโดย หัวข้อนี้นะคะข้อนี้นะคะตัวอย่างนี้เราจะไปดูที่ อะไรคะเด็กๆหุ่นยนต์นะคะไปตรวจสอบหุ่นยนต์นะคะทุนนะคะร้านค้าซื้อมาสองร้อยเก้าสิบบาทขายไปในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเด็กๆคิดว่าร้านค้าเนี่ยขายไปได้กำไร หรือขาดทุนหรือเท่าทุนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะจากที่เราสังเกตยอดนะคะทุนสองร้อยเก้าสิบขายไปสองร้อยเก้าสิบบาทนะคะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะขายหุ่นยนต์ในราคาที่เท่ากับทุนนั่นก็คือสองร้อยเก้าสิบลบกับสองร้อยเก้าสิบเท่ากับศูนย์บาท นั่นก็คืออะไรคะ ไม่ขาดทุนเลยไม่ได้กำไรและไม่ขาดทุนนะคะนั่นก็คือศูนย์บาท แสดงว่าขายหุ่นยนต์ในราคาเท่าทุนนั่นก็คือสองร้อยเก้าสิบบาทนั่นเองค่ะเด็กๆข้อสังเกตนะคะเด็กๆทุนคือราคาสินค้าที่เราซื้อมาอาจเรียกว่า ราคาซื้อหรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าหรือบริการนะคะเด็กๆราคาขายนั่นก็คือราคาสินค้าที่ขายไปนะคะ การที่เราจะหาว่าขาดทุน อ๋อขออภัยค่ะถ้าราคาขายมากกว่าทุน การขายจะได้กำไรนั่นก็คือหาได้จากราคาขายลบต้นทุนนะคะเด็กๆถ้าราคาขายน้อยกว่าทุน เราก็จะเรียกว่าการขาดทุนซึ่งขาดทุนเราจะหาได้จากต้นทุนลบกับราคาขายนะคะเด็กๆส่วนราคาขายเท่ากับทุนนั่นก็คือ เรียกว่าเท่าทุนนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะไป ดูสินค้าต่างๆนะคะ ในร้านขายของเล่นกันนะคะเด็กๆ อ๋อ สินค้าอันนี้เรียกว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ รถไฟของเล่นนะคะ ทุนของรถไฟของเล่นนั่นก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขายไป สองร้อยเก้าสิบ บาท เด็กๆคิดว่าขายรถไฟของเล่นในราคาที่มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าทุนคะ ถูกต้องค่ะ มากกว่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ตั้ง สองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขายรถไฟของเล่นในราคาที่มากกว่าทุน คือ เราก็จะหาจากราคาขายลบต้นทุนนะคะ ก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบ ลบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองนะคะ แสดงว่าขายรถไฟของเล่นได้กำไรคือ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนั่นเองนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ เราไปดูสินค้าต่อไปนะคะ เอ๊ะ อันนี้คือรถอะไรคะ รถนั่งสำหรับเด็กใช่ไหมคะ คุณครูขอเรียกสั้นๆว่ารถนั่งละกันนะคะ เด็กๆ มาดูค่ะ รถนั่งนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ขายไปนะคะ ร้านค้าขายไปในราคา สี่ร้อยยี่สิบ เด็กๆคิดว่าขายรถนั่งในราคาที่มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่าทุนคะ ถูกต้องค่ะ น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้รถนั่งขาดทุนแน่นอนนะคะ การขายรถนั่งในราคาที่น้อยกว่าทุน นั่นก็คือเราก็จะเอาราคาทุนลบด้วยราคาขายนะคะ ก็จะได้ว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เด็กๆ เท่ากับ ห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แสดงว่าขายรถนั่งขาดทุน ห้าสิบ บาทนะคะ เด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เรามาตรวจสอบสินค้าอีกสักหนึ่งรายการที่ร้านค้าขายไปนะคะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นปืนฉีดน้ำใช่ไหมคะ ค่ะ ปืนฉีดน้ำนะคะ ต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ขายไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท จากราคาทุนและราคาขาย เด็กๆคิดว่า ขายมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่าทุนคะ ถูกต้องค่ะ ขายเท่าทุนนั่นเองนะคะ ขายปืนฉีดน้ำ ในราคาเท่าทุนคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ลบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท เท่ากับศูนย์ นั่นก็คือทั้งกำไรและขาดทุนเป็นศูนย์บาทนั่นเองค่ะ แสดงว่าขายปืนฉีดน้ำในราคาที่เท่าทุนคือ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆ สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ ทุนคืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ คือราคาสินค้าที่ซื้อมา อาจเรียกว่าราคาซื้อ หรืออาจหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดจากการผลิตสินค้าและบริการนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ราคาขายคือ คือราคาสินค้าที่ขายไปนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ถ้าราคาขายมากกว่าทุน การขายจะเป็นยังไงคะ จะได้กำไรนะคะ ซึ่งการที่ว่าเราจะหาว่าได้กำไรกี่บาท เราก็จะหาจากราคาขายลบทุนนั่นเองนะคะ หรือต้นทุนนั่นเองค่ะ ถ้าราคาขายน้อยกว่าทุน การขายจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ขาดทุนนะคะ ซึ่งการหาว่าขาดทุนเนี่ย ขาดทุนกี่บาทนะคะ เราก็จะได้จากราคาต้นทุนลบด้วยราคาขายนะคะเด็กๆ ส่วนราคาขายเท่าทุนเราจะเรียกว่าเท่าทุนนั่นเองนะคะค่ะเด็กๆ สำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูก็อยากจะฝากนะคะ ให้เด็กๆนะคะ คนไหนที่เรียนแล้วฟังแล้วไม่เข้าใจนะคะ หนูสามารถกลับมาฟังซ้ำหรือเรียนซ้ำได้จากคลิปวิดีโอที่คุณครูสอน หรือนักเรียนอาจจะค้นคว้าผ่านอินเทอร์เน็ตหรือ YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ ในเรื่องของการหาความหมายของทุน ราคาขายกำไรขาดทุนและเท่าทุนนะคะ หรือเด็กๆอาจจะศึกษาเพิ่มเติมจากหนังสือเรียนสสวทนะคะ ที่เราได้แจกนักเรียนไปแล้วเมื่อต้นเทอมนะคะ สำหรับคนไหนที่เรียนแล้วเข้าใจแล้วก็เยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ คุณครูอ้อยก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ